สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้วันศุกร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ตอนเช้าก็มาใส่บาตรนะครับ สะสมบุญสร้างบารมีนะครับ ก็เดี๋ยวรับพรนะครับ รับบุญอนุโมทนาบุญไปร่วมกันนะครับ ทุกๆวันนะครับผม สวัสดีครับ
อิจฉิ ตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สิริอายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยัสสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต
สาธุ
ความสุขความเจริญนะ สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข
สาธุ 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 See you at the top ขอให้มีความสุขนะครับ